สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กับผม Leon ซี เอช ที วี นะ วันนี้จะมาสอนลง Cleo สี่ Gta San Andreas นะ หรือ San Andreas นั่นแหละนะ นี่โหลด Cleo ก่อนแน่นอนนะ ทุกคนต้องโหลด Cleo เป็นอันดับแรกถ้าจะลง อันดับที่สองคือต้องมี จี ที เอ อยู่แล้ว ใครจะลงนี่มี จี ที เอ อยู่แล้วแน่นอนนะ ถ้าไปโหลด Cleo เดี๋ยว Cleo นี่ผมให้ลิงก์ใต้คลิปนะ อะไร อะไรอะ อ๋อ ของใครลงเสร็จแล้วอะ ของใครลงเสร็จแล้วว่า Cleo อยู่ที่ไหนอะ ส่วนของผมอะอยู่ที่โปรแกรมตรงเนี้ย อยู่ตรงดาวน์โหลด โปรแกรมเนี้ยอยู่ในเนี้ยของผมก็ เนี้ยเข้าตรงที่ Cleo สี่อะ ไอ้เลือกเป็น English นะไม่ต้องไปเลือกภาษาอะไรอะ English ที่เขาให้มาอยู่แล้วหรือของใครไม่ใช่ English ก็เปลี่ยนเป็น English ซะ แล้วก็ให้ ไปที่ ตัว จี ที เอ อะตัวแบบเนี้ย ให้ไปแบบเนี้ย ให้ไปตรงนี้แล้วก็เห็นข้างบนไหม มันจะเป็นแบบเนี้ยให้กด ตรงว่างๆอ่ะช่องว่างอ่ะกดไปก็ คลิกขวาแล้วก็กด Copy อ่ะ พอ Copy เสร็จแล้วก็มาที่ ไฟล์ Cleo แล้วก็ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ คัดลอกอ่ะ ก็ บายบาย ก็ install แล้วอะกดนี่ ก็ อันนี้ก็ไม่ต้องกดอะติ๊กติ๊กออกหมดเลยอะก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ มันก็จะมี Cleo เพิ่มมา เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ สักครู่นะฮะ รอหน่อยฮะง่วงนอน โอเคฮะในเกมนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมาก Cleo เอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้ลง mod หรือทำอะไรก็ได้ จะเห็น Cleo ตรงเนี้ย Cleo V สี่จุดสาม ฮะตรงเนี้ย ตรงมุมซ้ายล่างฮะจะเห็นเลยอะ โอเค โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้แต่ว่า มัน มันอาจจะมักตรงเมื่อกี้อะตรงที่เปิดเกมอะมันอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ โอเคแค่นี้สวัสดีครับ